2 ปีแล้วครับผม
12 ปี
ครับ
โอ้โหทำใส่แล้ว โยนใส่ ผมมาหลบมาตรงนี้ดีกว่า ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ทำไมเลี้ยงช้างอ้วนเถอะ
เฮ้ย
นี่ครับ
ไม่ได้ นี่เหงานเหอะไรโควิดหรอก ไม่
ก็ปล่อยอ้วนเลยใช่ไหม
ครับปล่อยอ้วนเลย
ปล่อยตกมันเลย
ตกมันเลย
ตอนนี้ยังตกไหมอาจารย์
ตอนนี้ตกหยุดหยุดหายหายแต่ว่าก็ตกอยู่ในขั้นตก
อ๋อก็อยู่ในขั้นตกแล้วครับ
กำลังจะตก
ก็ช้างเชือกนี้มีชื่อว่าพลายทองผาภูมิ อายุดิ
ไม่รู้อะไรคือผมก็ลืมไปเลยเนี่ย 40 50คนได้
ประมาณ50 ปีนะครับ40 กว่าๆนี่แหละ ดูสีผิวดูอะไรก็40 กว่าปีนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นช้างที่ มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับ อ้วนครับ บึ๊บเลย ทำไมขึ้นมา ผมว่าตั้งแต่ไปวันนั้นก็ยังไม่เห็นรถเลยนะ สภาพเดิมๆอ้วนเหมือนเดิมเลยครับ
หายเลยเดี๋ยวผมเอาถอย
ครับผม ก็ช่วงนี้ ตก กี่เดือนแล้วนี่หายหายวะ ตกหยุดหยุดหายหายวะอาจารย์ ครับผมเป็นช้างที่มีรูปร่าง สีผิวค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะครับนี่หนาครับ โอ้ แต่ดูหน้าตาแล้วก็ น่าเกรงขามเหมือนกันนะครับนี่ดูครับ ใหญ่โตมโหฬารครับผม ใหญ่โตมากเลยครับ งาก็ใหญ่ ตัวก็อ้วน อวบ สุดยอดสุดยอดครับผม ก็เป็นช้างอยู่ ในโครงการ Elephant World นะครับนี่ศูนย์โคชศึกษานะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นรถถังอีกหนึ่งเชือกนะครับ รถถังมากเลยนะครับนี่รถถังจริงๆนะครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทางนู้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูข้างหน้านะครับ อาจารย์บอกว่าช่วงนี้ช่วงกำลังจะตกมัน ก็ ผมก็กลัวเขาทำใส่เหมือนกันนะครับ กลัวเขาโดดใส่นะครับนี่ ดูข้างหน้าสิครับโอ้สุดยอดจริง เขาออกนานแล้วบ่อาจารย์ เขาเพิ่งออกบ่ อ๋อหยุดหายหาย แต่ผมว่ายังไม่เห็นตัวเขาลดเลยนะ
กำลังหยุดหยุดให้หาย ยังไม่ออกปกติ
ตั้งแต่ออกเดินวันนั้นก็ ไม่เห็นตัวเขาลดเลยเหมือนอ้วนกว่าเดิมอีกต่างหาก มาปีนี้อ้วนเลยครับอ้วนมากเลย
งานก็ไม่ได้เฮ งานก็ไม่มี
ก็ธรรมดาแหละครับ ผลกระทบทุกคนเลยอาจารย์
โยนยาให้เลยจ้ะโยนยา
ผมโยนนะ ผมโยนให้ก็ได้ เดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะครับ ไม่ อลังการงานสร้างมากเลย ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ เต็มหน้าจอโทรศัพท์ผมเลยครับ หน้าใหญ่มากเลยอาจารย์ ปกติแล้วก็ตกนานไหมครับ
3 เดือน
3 เดือน
ครับ แต่ทีนี้ไม่รู้มันจะตกงานเท่าไหร่
ถ้าตัวขนาดนี้ผมว่าปีนี้น่าจะ4 เดือนนู้นเนาะ <laughs> ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับนี่ อู้ใหญ่จริงๆนะครับ บึ๊บเลย ก็เป็นช้างที่เขาเรียกว่า มีรูปร่างสมส่วนมากเลยนะครับนี่ สมส่วนมากๆเลยนะครับ ก็ นี่ครับสมส่วนครับ ดูตัวเขาสิครับนี่ใหญ่มากเลยครับ คือสัดส่วนนี่เต็มมากเลยนะครับเต็มทุกสัดส่วน เขาเรียกว่ามีแต่ ไขมันครับเต็มเลยนะครับ หนาบึ้บเลย ถ้าจะเปรียบ กับพลายทอไอ้ภูคำสูง ก็น่าจะพอๆกันแหละครับความใหญ่น่าจะพอๆกันแหละครับ กับพลายภูคำสูงนี่ก็ แต่ภูคำสูงนี่เขาตัวเขาจะยาวกว่านี้นะครับ แต่ความใหญ่ความหนานี่ก็น่าจะพอๆกันแหละครับ ก็อยู่ น่าจะประมาณเกือบๆ5 ตันมั้งครับนี่ช้างเชือกนี้นะครับ ผมก็ อาจารย์ หน้าตาเขา <laughs>
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเหมือนกันครับ
มองเลยแหละจ้องเลยแหละ
ใช่ครับจ้องครับ จ้องมากเลยผม
ประชาจะตกมันเนาะ
ก็ว่าอยู่ครับจ้อง
ช้างจะตกมันแล้ว
ครับผม เขากินเลือกไหม
นะ
ปกติเขากินหญ้าเลือกไหมครับ
ไม่เลือกเลยเลย
เลือก
ไม่เลือก
ไม่เลือก แต่ว่าทำไมกินเหลือเถอะ
ให้เยอะ
ให้เยอะ
เรื่องอยากให้ตกมัน
อ๋ออาจารย์คืออยากให้ตกมันก็ให้กินเยอะ
ต้องการให้ตกมัน
ครับผม
เพราะว่ามันไม่มีงานอยากให้มันสมบูรณ์
ครับผม
ไม่มีงานทำ
ก็เหมือนกันแหละอาจารย์ใครก็มีเห ก็เหมือนกันแหละครับ มาอยู่กับเรานี่กี่ปีแล้วนี่
12 ปีแล้วครับผม
12 ปี
ครับ
โอ้โหทำใส่แล้ว โยนใส่ ผมมาหลบมาตรงนี้ดีกว่า ผมกลัวเหมือนกันนะอาจารย์
ไม่ต้องกลัวโซ่ใหญ่
โซ่ใหญ่
เออ
โซ่ใหญ่ โซ่ใหญ่ก็เขาเหมือน
อันนี้เลย สี่หุ่นบอกเป็ดอ่ะ
4 หุ่นบวก8
ครบเป็นเป็ดนะ
อ๋อ ทั้งหมด8 หุ่น
ครับ ป้องกันไว้เพราะว่าช้างอยู่ในที่ชุมชน
ใช่ครับก็ต้องมาตรฐานหน่อย
ครับ
ก็ต้องมาตรฐานหน่อยนะครับนี่
ช้างอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะ
ครับผมคนเยอะ เราก็ต้องเอาความปลอดภัยเนาะ
ครับ
ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่ เมื่อกี้โยน ไม้ ผมเราวิ่งหนีเลย ผมเกือบจะวิ่งแล้วเมื่อกี้อาจารย์นิดเดียวเอง โยนยาให้เขาอีกหน่อย ก็ภาพชันๆหน่อยนะครับ
เอกสั้น อยู่แค่ถึงแค่ยืน
ครับผม ก็เราก็ถือว่าถ้าได้กินหญ้าก็ดีหน่อย ถ้าไม่ได้กินนี่จะเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะครับนี่
มันจะอิ่มแล้วท้องกลางแล้ว
กินน้ำก็เยอะ กินน้ำกี่ วันหนึ่งนี่ประมาณ200 โลได้ไหม
บางวันก็3บางวันก็4
ครับผม ก็ ตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับนี่ ครับผมก็วันนี้เอาความหล่อของพลายทองผาภูมิ มาฝาก FC นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์